หน้า สี่สิบเก้า แล้วนะครับนะวันนี้เจอกับครูอภินันท์แหมวันนี้คุณครูใส่ผมผมเงาะเลยนะครับนะ ผมปลอมนะครับนะวิกนะครับเนี่ยถอดผมดีกว่านะให้นักเรียนเห็นความหล่อที่แท้จริงของคุณครูนะครับนี่เออ นี่ผมของคุณครูเป็นอย่างนี้นะครับนะต้องการใส่ให้มันดูเด่นแค่นั้นเอง อ่าโอเคเหลือสองคลิปสุดท้ายถอดผมเลยแต่อย่าถอดแว่นนะถ้าถอดแว่นอ่านไม่ออก อ่านไม่ออกกับอ่านไม่เห็นนี่ต่างกันนะลูกนะ คือคุณครูอ่านออกนั่นแหละแต่ว่าพอถอดแว่นนี่จะกลายเป็นคนอ่านหนังสือไม่ออกเออก็น่าคิดนะแปลกนะครับนะความจริงแล้วคืออ่านไม่เห็นนั่นเองนะลูกนะ โอเค ใส่มุกตลกก็ไปบ้างนะครับใครเครียด Look read and circle ดูอ่านและวงกลม นะครับ ดูอ่านและวงกลมดูอะไรบ้างครับดูรูปสุนัขนะครับแล้วก็เออรูปแมว <laughs> ตาลายเลยนะครับครูนี่มีหนวดยาวเลยนะครับไม่ใช่สุนัขแมวก็ the cat วงกลมนะครับวงกลมก็ว่า cat เรามี cat กับ dog ด้วยเออใช่มีคำว่า dog ด้วยดีนะครับนะถ้าคุณครูสอนผิดเป็น the dog แล้วเสร็จเลย is นี่เขาให้มาแล้วนะครับเพราะประธานเป็นเอกพจน์นะครับก็ใช้คู่กับ is นะครับทีนี้เล็กหรือใหญ่อ่า นักเรียนถ้านักเรียนจะถามครูว่าเนี่ย big แปลว่าใหญ่ small แปลว่าเล็ก แล้ว มันเปรียบเทียบได้อย่างไรล่ะครับว่าเล็กหรือใหญ่ ตรงนี้นะลูกนะเอาเป็นว่า ไม่สามารถเปรียบเทียบได้อ่าเอางี้ก็แล้วกันนะไม่สามารถเปรียบเทียบได้เพราะมีอยู่ชิ้นเดียว มีอยู่ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะแต่งเป็นสองประโยคก็ได้นะครับจะแต่งว่า the cat นะครับ is small นะครับหรือจะแต่งว่า the cat is big ก็ได้นะครับนะนักเรียนแต่งได้ทั้งสองประโยคเลยแต่ในตัวอย่างเขานี่นี่คือตัวอย่างนะไม่ใช่ ไม่ใช่คุณครูแต่งเองนะครับข้อหนึ่งนี้ ก็เลยเอาคำว่า small อย่างเดียวตามที่เขาวงกลมนะ ก็เป็น the cat is small นะครับคำอ่านคำแปลนะครับคุณครูใส่วงเล็บตรงตรงนี้ให้นะครับเพราะพื้นที่จะเขียนลงข้างล่างนี้ไม่พอ ก็แปลว่าแมวตัวเล็ก โอเคนะคุณครูไปเร็วเลยทีนี้แหละพอมาข้อสองเขาให้เราทำเอง the เราก็ลอกมาเลยนะ the เขาเขียนมาให้แล้วแล้วทีนี้เราเห็นรูปปลาเห็นไหมครับเราจะเอาเป็นอะไรครับก็ต้องเอาเป็น fish คุณครูไม่วงกลมนะแต่นักเรียนต้องไปวงกลมเองนะคุณครูทำนี้คือต้องนักเรียนต้องวงกลมด้วยนะ แล้วก็ is เขามีอยู่ให้แล้วทีนี้เหมือนกันปลาตัวนี้ในหนังสือมันเป็นสีดำนะนี่คุณครูครบมาจากหนังสือเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่ามันสีเขียวหรือสีน้ำเงินเพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยทำให้ทั้งสองข้อเลย นะครับ The fish is green อ่า แล้วก็ the fish is blue อันนี้คือครูอภินันท์แนะนำนะครับนะแนะนำในที่นี้คือเพื่อให้นักเรียนรู้คำศัพท์รู้ประโยครู้โครงสร้าง แต่เวลาไปในห้องเรียนนะครับ คุณครูที่นำหนังสือเล่มนี้มาสอนจริงๆ คุณครูอาจจะบอกว่าข้อสองนี้นะครับ ปลาตัวนี้เป็นสีเขียวนะลูก เพราะฉะนั้นนักเรียนก็แต่งเฉพาะประโยคนี้นะครับ The fish is green หรือครูบางคนบอกว่าไม่ต้องแต่งนะครับ แค่ให้ลูกวงกลมแค่นั้นเอง ลูกก็วงกลมนะครับคำว่า fish แล้ววงกลมคำว่า green จบเลยแค่นั้นนะลูกนะเข้าใจตามนี้นะครับ อ่ะไปข้อที่สาม ข้อที่สามนี่เป็นรูปนกนะครับนะ เพราะฉะนั้นเราก็วงกลม bird นะครับ อย่าไปวงกลม cat นะครับ cat แปลว่าอะไรครับ แปลว่าแมว นะ แล้วเหมือนกันนะครับว่านกตัวนี้สีอะไร เพราะ ภาพแบบฝึกหัดนี่เป็นสีขาวดำก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณครูบอกว่านกตัวนี้สีเหลืองนะครับ เราก็วงกลมว่า yellow แต่ถ้าคุณครูที่สอนลูกๆนะครับ ในห้องบอกว่านกตัวนี้สีเขียวก็วงเล็บ green คุณครูพี่นันก็ยกตัวอย่างให้นะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองก็เป็นประโยคว่า the bird is yellow แต่นักเรียนไม่ต้องมาเขียนนะ ที่คุณครูเขียนให้นี่คือเขียนต้องการที่จะให้นักเรียนรู้ละเอียดเท่านั้นเองนะครับ เพราะวงกลมแล้วยกออกมามันจะได้เป็นประโยคอย่างนี้ว่า the bird is yellow นี่คำอ่านนะครับ นี่คำแปล แปลว่านกสีเหลือง the bird is green นะครับคำ ตัวภาษาอังกฤษ ตัวคำอ่านตัวแปลนะครับ นกสีเขียว โอเค ทีนี้นี่ดูเป็นรูปสุนัขนะครับ เราก็วงกลมว่า dog อย่าไปวงกลม rabbit นะครับ rabbit แปลอะไรครับ แปลว่ากระต่าย ทีนี้ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับนะในที่นี่ตัวใหญ่ตัวเล็กนี่ เอาเป็นว่าคุณครูนะครับทำให้ข้อเดียวนะครับ คือเห็นเห็นภาพแล้วมันน่าจะเป็นตัวใหญ่นะ ดูลักษณะเปรียบเทียบตามข้ออื่นๆนะ ก็เลยเสกใส่ว่า the dog is big นะครับ วงกลมคำว่า big นกตัวใหญ่ เอ้ย ไม่ใช่นก <laughs> สุนัข แต่ถ้าคุณครูในห้องเรียนบอกว่าสุนัขตัวนี้ยังเล็กอยู่นะครับนะ ให้นักเรียนวงกลมคำว่า small นะครับ ต้องขึ้นอยู่กับคุณครูในชั้นเรียนของลูกๆ แต่ละจังหวัดแต่ละโรงเรียนนะครับผม โอเค วันนี้คุณครูพี่นันก็มาแนะนำให้จนถึงหน้า สี่สิบเก้า แล้วนะครับ ขอลูกๆสนุกนะครับนะกับการเรียนหนังสืออย่าไปเครียด ภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณจะติดใจ English is not as difficult as you think if you try might be faster than that นี่ภาษาอังกฤษนะครับนะ คุณครูสโลแกนของช่องคุณครู ไปต่อนะห้าสิบ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.